พ่อใหญ่ป่วงนี่ก็ป่วงสมซื่อเล่าเด้ ขนาดเมียเรายังติดเสียป่วงนำเล่า เราเป็นช่างตัดผมพ่อใหญ่ป่วง บ่มีร้านดอกแต่ว่าขี่ไปหาตัดนำบ้านนั่นบ้านนี่ละ คันมื้อใดเราว่าป่วงเราก็ตัดผมงามอยู่ คันมื้อใดถืกมื้อเราป่วงบาดนี่โอ้ยบ่เป็นทรงแท้ๆมันวันศีลเด้อบ่มีผู้ใดกล้าตัดนำเล่า มื้อนั้นก็ตัดผมให้ลูกชายพ่อใหญ่มือบาดนี่3 ชั่วโมงก็บ่แล้วเป็น แหกซ้ายแหกขวาแหกหน้าแหกหลังเล็มอีกเล็มแล้วเล็มอีกอยู่หันแล้วโอ้ยมันสร้างแนวไหนเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่มือเราจม <coughs> ตัดไปตัดมาตัดมาตัดไปเล็มซ้ายเล็มขวา หัวโปกแล้วบาดหน่อย ให้แล้วมันเสียดายทรงผมมันเนาะ ว้ายมันทรงไหนล่ะสร้างนี่ว่าท่านเอ้ยนี่ล่ะทรงนี่ล่ะเขากำลังฮิตซุมื้อนี่ว่าท่านเสียรอดเสียสร้างเราอย่างนี้นี่ติ จักสิป่วงบ่ป่วงบาดนี่เล่ามือหนึ่ง เราไปซื้อเกิบไปในเมืองไปฮอดเครื่องทางแล้วกลับมา มาฮอดเฮียนเมียเลยว่าว้ายจะกลับมาหยังเท้าว่าท่านโอ้ยข่อยลืมเกิบคู่เก่าว่าท่านเราสิเอาเกิบคู่เก่าไปแทกกันนะ เว้าพื้นความป่วงเล่านี่ก็โอ้หลาย มือหนึ่งบาดนี่เราไปขึ้นขี้ซี่ ตอนขึ้นไปนะก็ขึ้นง่ายอยู่ดอกเก็บขี้ซี่เรียบร้อยแล้วก็ใส่กระตาเรียบร้อยบัดสิลงอะที่บาดนี่เฮ้ยว่าท่านมาสูงแท้ว่าท่าน ไต่ขึ้นไปแล้วบ่กล้าลงมันสูงมันสั้น โอ้บาดนี่เฮ็ดจังได๋สิลงได้น้อบาดนี่คิดหนักแล้วบาดนี่ โอ้คิดออกแล้วว่าท่านพ่อใหญ่ป่วง จักสิคิดออกแนวใดแล้ว ฟ้าวลงมาแท้ๆแม่นเราไปเอาหัวคันได ไปเอาหัวคันไดมากายลงนะ ว่าแล้วก็ขึ้นมาขึ้นทั้งกกไม้นั่นละ บ่ขึ้นหัวคันไดเด้มันบ่แม่นทางขึ้นเรามาเฮ็ดทางลงจังซี่แน่แม่ห่าเอ้ยว่าซั่น สาซ้ำนี่ว่าซั่น <coughs> ว่าแล้วก็ไต่ดอมดอมลงมาโอ้จะมันง่ายคักสาซ้ำนี่ว่าซั่นคิดยากตั้งโดนว่าซั่น จะมันเพิ่นหัวดีคักหลายตัวพ่อใหญ่ป่วง ที่ว่าเราป่วงเราก็ฉลาดอยู่เด้ลางเทื่อก็เลยขนาดจักรยานโซ่ขาดเราก็ให้เมียเราพายให้เนาะ เก่งอยู่วันต่อไป มื้อนึงบาดนี้ เราสิไปตัดผมไปตาเศร้าเด้เมียก็แต่งห่อข้าวห่อน้ำให้ละไปให้มันได้เงินหลายๆได้อเท่าห้าว่าซั่นให้มันเสียเงินตืมมันได้ล่ะว่าซั่น ว่าซั่น ไปนำทางมื้อนั้นบัดไปพ้อปลาบืนข้ามทางโหปลาว่าซั่นช่อนช่อนว่าซั่นคูปั๊บโลด คูบได้แล้วก็ ไปใส่ยามแล้วโห แล้วแรงอยู่ดอกมือนี่ซั่นเพิ่นว่า ว่าแล้วก็ขี่จักรยานหาตัดผมต่อ ข้ามทุ่งข้ามท่าไปแล้ว มันมาฮอดหนองน้ำแล้วคือพ่อปลาเล่าแล้วย่านปลาเล่าตายโอ้ซัมมามึยเนาะมึงนี่ว่าซั่นเอ้า นี่ให้ลงอาบน้ำสักวันว่าซั่นกูสิทาอยู่นี่เด้อฟ้าวอาบฟ้าวแล้วว่าซั่นฟ้าวขึ้นมาฟ้าวไปตัดผมเพิ่นว่า ไปไปไปซั่น ป่าลงน้ำแล้วบัดนี้เราก็นั่งท่าตัว ท่าแล้วก็แล้วคล้องแล้วก็แล้วมิดจัด ท่าจนอิดมันเถอะ ท่าบ่ขึ้นมาก็ลงหาตอนแล้วมึงอยู่ไสวะว่าซั่นมึงลืมแล้วบ่ว่าซั่น มุดหาตอนแล้วบาดนี้พ่อใหญ่ป่วงโอ้ยมันก็แล้วซาดตัว จนเมื่อย จังขึ้นมานอนนอนทาละ ข้าวหนึ่งเล็กน้อยจักมาแต่ไสบาดนี้สามคน โอ้พ่อใหญ่อันนี้ล่ะตัดผมกูท่านจนได้โลนหัวท่าน อย่าปากอย่าปากดิผ้าลักกินห่อเข่าเล่าท่าน เด็กหน่อยว่างท่านเมื่อผ้ากันคนห่อเข่าแล้วมันก็หิวเข่ามันสิลักกินห่อเข่าพ่อใหญ่ป่วงนะ คนไปคนมาคนมาคนไปเฮ้ยอีหยังนี่ท่าน มันแนวตัดผมตัวนี้ท่านเจ็บคือที่ตายนี่ท่าน ว่าแล้วมันก็พากันตัดผมพ่อใหญ่ป่วงแล้วมันตัดแต่ผมผู้อื่นดีแถวท่าน จนหัวโปกเบิดบาดนี่ยังบ่ตื่นอยู่จักหน่อยก็หัวพอใจหลาย นอนละเมอเสยพ่อใหญ่ป่วง ตัดจนพอใจแล้วอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่ท่านค่อยไปแล้วล่ะเอ้ย ท่าน เด็กหน่อยไปแล้วบาดนี่บ่ไปซื่อๆเด้บาดนี่มันลักจักรยานไปนำ ไอ้จักรยานแล้วก็โอ้ยหัวขวัญจูงเอามันขี่บ่เปลี่ยน พ่อใหญ่ป่วงตื่นขึ้นบาดนี่โอ้ย มือลูบเบิ่งหัวเจ้าของว่าซั่นว้าย โอ้คือเป็นจังซี่หั่นน่ะว่าซั่นแม่เบิ่งบาดนี่ว่าซั่นผมไปไสละบาดนี่เออว่าซั่น นั่งคิดแล้วมันแม่นกูบ่น้อบาดนี่ซั่นคันกูมันต้องมีผมว่ะว่าซั่น ลุกขึ้นแล้วบาดใส่ส่งใส่เสียเอ๊ะว่านี่ มันกูบ่น้อ กูคักๆแล้ววะว่าซั่น เอ๊ะ กูนี่มันต้องมีจักรยานว่ะว่าซั่นย่างไป <coughs> เด็กน้อยก็มาอีกสองคนเห็นพ่อใหญ่ป่วงว้ายผีบ้าว่าซั่นผีบ้าแล่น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 ว่าซั่น บาดนี่ซั่นมันผีบ้าพวกเด็กน้อยอีหลีบ่ว่าซั่น สงสัยแล้วบาดนี่ แม่นความเด็กน้อยคักๆว่าซั่นบ่กล้าย่างนำทางแล้วเฮ้ยว่าซั่น คันบ่มีผมจังสิจ้างมันก็บ่แม่นกูว่าซั่นคันกูนี่มันต้องบาเบอร์แม่มันต้องรูปหล่อกว่านี้ว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่น ว่าแล้วก็แล่นเทิงแล่นเทิงหลี่ย่านคนเห็นมันเถาไป มาฮอดเฮียนก็บ่กล้าขึ้นไปเด้เพิ่นก็เทิงย่านแน่อยู่วันเถาไปมา จังไดก็ต้องแม่นกูคักๆแล้วว่าซั่น ตัดสินใจขึ้นไปเทิงเฮียนแล้วบาดนี้ ลุบปอดลุบปอดอยู่หั่นแล้ว ญาติเมียเห็น เมียงวกหน้ามาบาดนี้ว้ายพี่บ้าว่าซั่นเว้ยกูหักว่าแล้วมันสิบ่แม่นกูว่าซั่นกูอยู่ไสน้อกูบาดนี้ว่าซั่นกูบ่แม่นกูต้นนี้ว่าซั่นหนีท่อนแล้วพ่อใหญ่ป่วงบาดนี้ โอ้ยก็จะแม่นป่วงสมชื่อเล่าก็ยังว่า